สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จ้าเอ๋นะคะ มาพบกับทุกคนอีกแล้วนะคะ พี่จ้าเอ๋อยู่ที่อีซูซุสยามซิตี้ สาขาลำลูกกาคลอง4ค่ะ วันนี้นะคะเราได้ข่าวว่าผู้จัดการ พี่เล็กนายศของเรานะคะ ที่เป็นกูรูแล้วก็ยอดขาย MU-X แบบอย่างถล่มทลายเลยนะคะ วันนี้พี่จ้าเอ๋ก็เลยจะพามาดูเพราะว่าได้ข่าวว่าพี่เล็กเนี่ยเขาเตรียมรถเอาไว้ตั้งหลายคันเนี่ยเพื่อที่จะส่งมอบรถในวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปหาผู้จัดการเล็กกันเลยนะคะ
มาเลยค่ะ ดี
สวัสดีครับคุณเอกครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เล็กเตรียมรถไว้หลายคันเลย
ก็เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวก็ขอสวัสดีนะครับคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้จัดการเล็กนะครับอีซูซุสยามซิตี้ลำลูกกานะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่อาณาจักร MU-X นะครับของผู้จัดการเล็กอีซูซุสยามซิตี้ลำลูกกาครับ
โอ้โห อาณาจักรนี้มันใหญ่โตจริงเลยนะพี่เล็ก
ครับก็คือว่าวันนี้ผู้จัดการเล็กนะครับเตรียมรถนะครับเพื่อที่จะส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะครับในด้านหลังของผู้จัดการเล็กนั่นแหละลูกค้านะครับมีเลิกพร้อมกันเลยก็คือ9:09 น.นะครับทั้งหมด6คันเลยนะครับและ6คันนี้ด้านหลังผู้จัดการเล็กเนี่ยเป็นธีมสีขาวเลยนะครับเป็นรถสีขาวทั้งหมดเลยแล้วก็รถแต่ละคันเนี่ยคือแต่ละรุ่นและแต่งก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับคุณเอครับ
โอ้ดีดีดีเพราะว่าเอ๋มีลูกค้าที่กำลังจะแบบสนใจอยากจะแต่งชุดสเกิร์ต freeform เอ๋เห็นว่ามันมีในนี้ ลูกค้าหลายๆคนที่กำลังจะ ออกรถ MU-X ไปจะแต่งแบบไหนแล้วจะสวยให้พี่เล็กแนะนำนิดหนึ่ง
ยินดีครับผมรถข้างหลังของผู้จัดการเล็กนะครับเป็นรถธีมสีขาวทั้งหมดเลยนะครับมีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นก็คือตัว Active นะครับตัว Ultimate 1.9 นะครับและ Ultimate 3.0 นะครับเดี๋ยวนะครับจะพาไปชมพร้อมๆกันเลยครับเริ่มจากคันซ้ายมือก่อนเลยนะครับ
เลยค่ะ
คันซ้ายมือคันนี้นะครับ คันนี้นะครับสีขาวมุกโดโรไมต์นะครับเครื่องยนต์ 3,000 ขับเคลื่อน4ล้อ อันดับแรกเลยครับการติดนะครับ เขาจะบอกให้เห็นเลยว่าในรถทั้ง6คันเนี่ยติดฟิล์มไม่เหมือนกันเลยนะครับบางคนติดฟิล์มชาเขียวบางคนติดฟิล์มดำและฟิล์มดำก็คือบานหน้า นะครับบาน ตรงคนขับและก็บานด้านหลังก็ไม่เหมือนกันนะครับ ฟิล์มดำคันนี้นะครับ ดุลุยๆเลยนะครับและดูล้อนะครับ คันนี้นะครับเป็นล้อ MX นะครับของเลนโซ่นะครับ รับ ตลอดอายุการใช้งานนะครับรัดยาง BF ขนาด 18 นิ้วนะครับนิ้ว นะครับข้างหลังก็คือโหลด 2 นิ้วนะครับ เติมด้วยคิ้วล้อนะครับตัดที่คิ้วล้อนะครับสีดำด้านนะครับ อันนี้คือลำที่1นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกค้ามารับรถแล้วนะครับ9:09 น.ลำที่2นะครับ ฝั่งขวามือของผู้จัดการเล็กนะครับ โดดเด่นสะดุดตานะครับด้วยฝานะครับ F1 ทรง A ของนักกมลนะครับ ต่อมานะครับคิ้วล้อดำด้าน นักกมลนะครับ ยางโตโย่ ST3 นะครับแล้วก็ล้อ T37 หยอดแดงก้านยกนะครับงาน Pro Max ข้างในนะครับก็เติมแต่งด้วยนะครับโช้คอัพ Profender นะครับ ข้างหน้า Queen Series ข้างหลัง Piggyback แล้วก็พร้อม sub tank รวมทั้งสปริงโหลดนะครับ ต่อมานะครับฝั่งขวามือของผู้จัดการเล็กนะครับมาดูตรงนี้เลยครับ ครอบคาร์บอน F1 นะครับ ครอบกระจกนะครับ อย่างที่ EP แรกที่ผู้จัดการเล็กบอกนะครับก็คือว่าลูกค้าแต่ละท่านติดฟิล์มไม่เหมือนกันคันนี้นะครับติดฟิล์มใสชาเขียวนะครับสไตล์วัยรุ่นเลยนะครับพรุ่งนี้ 9:09 น.มารับรถแล้วนะครับเดี๋ยวมาเชิญชมด้านหลังเลยนะครับ ด้านหลังนี้นะครับ ก็เป็นชายล่างนะครับชายล่างนี่นะชายล่าง F1 นะครับ เดี๋ยวช่วยดูกระบอกโช้คข้างล่างหน่อยครับ คันนี้นะครับเป็นโช้ค Profender นะครับข้างหลัง Piggyback นะครับพร้อมสปริงโหลด แล้ว sub tank นะครับ เรียบร้อยนะครับยังไม่จบแค่นี้นะครับลูกค้ารายนี้นะครับ แจ้งนะครับทาง ร้านว่าเดี๋ยวจะขอเติมนะครับตัวนี้ ครอบคาร์บอนนะครับสปอยเลอร์แล้วก็ครอบคาร์บอนนะครับ ฝาท้ายเหมือนกันนะครับอันนี้คือคุณสำราญโพพุ่มนะครับจากอ่างทองนะครับอันนี้คือลำที่2นะครับที่จะปล่อยในวันพรุ่งนี้นะครับต่อมานะครับลำที่3นะครับนี่นะครับ คนนี้เจ้าของรถนะครับก็คือคุณปอนะครับที่ปรึกษางานขายคุณปอนะครับเห็นข้างหลังสะดุดตาเลยนะครับตัวนี้คือคาดเอวมีไฟนะครับคาดเอวมีไฟของฟรีฟอร์มครับ เดี๋ยวมาดู ดูนะครับกันรอยท้ายเหมือนกันครับของฟรีฟอร์ม คันนี้นะครับ ล้อฮาโลเลนโซนะครับ ยางเลนโซไทยเหมือนกันครับRT07 นะครับ คิ้วล้อดำด้านนะครับตัดกันนะครับ คันนี้นะครับเป็นฟิล์มดำนะครับรอบคันเลยนะครับ อันนี้คือลำที่3นะครับ ที่จะส่งมอบวันพรุ่งนี้คือ 9:09 น.มาเลยครับลำที่4ครับ คันนี้นะครับ ถ้าไม่สังเกต คิดว่าเป็นตัวท็อปนะครับแต่ตัวนี้คือตัวเริ่มต้นนะครับ เป็นตัว Active นะครับ สังเกตดูนะครับก็คือ ตรง กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นสีดำนะครับแล้วก็เสาอากาศนะครับเป็นเสากลางเสาแท่งนะครับ แต่คันนี้ มาเพิ่มมูลค่าก็คือใส่ชุดสเกิร์ตฟรีฟอร์ม19ชิ้นครับ ชุดฟรีฟอร์มหน้าหลังซ้ายขวากาบประตูนะครับกาบบันไดนะครับแล้วก็คิ้วล้อนะครับแล้วก็สัญลักษณ์ Redefine นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีคาดเอวนะครับ คาดเอวแบบมีไฟนะครับนี่ นะครับและก็ท่อเหลี่ยมนะครับ4ท่อ แล้วก็มี กันรอยท้ายด้วยนะครับ คันนี้ติดฟิล์มดำ สังเกตดูนะครับชุด19ชิ้นก็จะมีครอบสปอยเลอร์ด้วยนะครับ โดดเด่นสวยงามเลยนะครับ แทบจะจำไม่ได้เลยว่านี่คือตัวเริ่มต้นนะครับยังไม่จบแค่นั้นนะครับ มีล้อและมียางด้วยนะครับ ยางตัวนี้ยางดีเซนตินะครับ ล้อ TE นะครับดำเงาหยอดแดงครับ นี่คือลำที่4นะครับและนี่คือลำที่5นะครับ ลำที่5นะครับลำที่5สังเกตดูนะครับเดี๋ยวมาดูข้างหน้าก่อนเลยนะครับ ลำที่5อันนี้สไตล์การติดฟิล์มวัยรุ่นเลยนะครับ ข้างหน้าเนี่ยเป็นชาเขียวนะครับข้างหลังเนี่ยดำหมดเลยนะครับข้างหน้าเป็นไฮคู R10 นะครับข้างหลังก็คือเป็นไฮคูนะครับ 80% นะครับ สังเกตดูนะครับการตัดสีสันนะครับก็อยากได้แบบไหนก็แจ้งมาได้เลยนะครับและในส่วนของล้อยางนะครับตัวนี้นะครับ เป็นล้อนะครับงานโปรแม็กนะครับ สีดำนะครับแล้วก็เลเซอร์ขาว ส่วนยางนะครับเป็นยาง Nitto 420 SD นะครับ แค่นี้ก็หล่อแล้วนะครับสำหรับเครื่องยนต์ 3,000 นะครับ Ultimate อันนี้คือลำที่5นะครับลำที่5เดี๋ยวไปดูลำที่6เลยครับที่จะส่งมาวันพรุ่งนี้นะครับอันนี้ลำที่5ของคุณณัฐทิชานะครับแซ่ลิวนะครับ นี่ครับอันนี้ลำที่6นะครับของคุณอิสลินจ่าเมืองนะครับ คันนี้คือ 1.9 นะครับ Ultimate สีขาวมุกโดโลไมต์นะครับ มองเผินๆเนี่ย ล้อเดิมยางเดิมนะครับ แต่ไม่จบแค่นั้นนะครับคันนี้ซ่อนนะครับด้วยโช้ค Profender นะครับ ข้างหน้า Queen Series ปรับได้ 16 ระดับนะครับข้างหลัง Piggyback นะครับปรับได้ 8 ระดับนะครับ แล้วก็มีกระบอก sub tank ด้วยนะครับแล้วก็มีสปริงโหลดด้วยนะครับ ทั้งหมด 6 คันเนี่ยไม่มีรถคันไหนเดิมเลยนะครับเป็นรถแต่งทั้งหมดเลยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับคอนเซปต์ของ Isuzu สยามซิตี้นะครับอยากได้อะไรไม่เคยขัดนะครับ Isuzu สยามซิตี้จัดให้เดี๋ยวเราพาไปด้านหน้ากันก่อนเลยครับ นี่คืออาณาจักร MU-X นะครับของผู้จัดการเล็กนะครับที่ Isuzu สยามซิตี้สาขาลำลูกกาคลอง 4นะครับ